โถลูก ออกมาไม่ได้พูดเลยสักคำเลยเขากรี๊ดให้ขนาดนี้เลยเหรอ
ลูกเองไม่ร้องเลยเนาะ
ไม่ร้องหรอกจ้ะ ตอนนี้ลูกฉันหลับแล้ว
เออ
แต่ว่า วันนี้น่ะ เจ้ายาน่ะเป็นอะไรไม่รู้พี่
เป็นไงอะ
ร้องไห้งองแงทั้งวันเลย กว่าจะหลับได้ ก็เล่นเหนื่อยอยู่พักนึงแน่
ตามภาษานั่นแหละเป็นยังไงล่ะเข็ดหรือยังพี่บอกเองแล้วอยากจะมีเหลือเกิน เชื่อพี่หรือยังเหรอ
จ้า เดี๋ยววันนี้ ใกล้จะหลับแล้วเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงกล่อมลูก
เองร้องเลย
ระหว่างรอพี่เสือพญากลับมานะพี่นะ อย่าหลับก่อนหลานนะ เอ๊ะ
ไม่ไหวติงเลย
ลูกเอ๋ย นอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังยาว ขวัญเจ้า ดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้ง ไปเลย นอนเสียเอ่ย ตื่นดีเชย ชม กัน ฟัง กล่อม ฟังเถิดจอมขวัญ ฟังแม่ รำพัน ให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ถวยเท ครองป่า คลองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์ โปรดเฝ้า ดูแล